เราจะใส่เสื้อ อุ๊ย ไฟดับ Oh my god อะไร คนเรามันก็ต้องมีพักเล่นโทรศัพท์ป่ะ โฟกัสไหมวะ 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 โอเค โฟกัสอะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือเลิฟกลับมาทำคลิปแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปเปิดตัวอีกรอบนึงไปเลยนะคะ เขินกล้องเหมือนกันนะไม่ได้พูดกับกล้องนาน วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ vlog เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้เนี่ยคือวันที่ 1 มกรานั่นเอง เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลา 01:11 น.นะคะ ก็คือเพิ่งผ่านการ Happy New Year กันมา 1 ชั่วโมงเลยสดๆร้อนๆนะคะ เป็นวันที่ 1 มกรานะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ เจอแต่สิ่งที่น่ารักมอมแมมตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ขอให้เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีความสุขมากๆนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 01:11 ใช่ไหม ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว พูดงี้ได้ไหม ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่ปีที่แล้วเลยค่ะ ว่าทำไมกล้องไม่โฟกัสอะ มันโฟกัสไหม มันโฟกัสเขาไหม เดี๋ยวนะ
Tea in the morning, be my sugar honey.
อะไร คนเรามันก็ต้องมีพักเล่นโทรศัพท์ป่ะ ขี้เกียจอะแสนขี้เกียจเลยอะทุกคน โคตรขี้เกียจเลยนะเอาตรงๆ สู้ๆค่ะ พรุ่งนี้เพื่อภารกิจอันใหญ่หลวง ไปต่ออย่าแผ่ว ตอนนี้เป็นเวลา ตี3:30ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ก็ คือมันก็คือเหมือนหัวเรือหัวข้อใหญ่สุดท้าย แล้วก็มีหัวข้อย่อยอีกเยอะมาก มันแบบมันเป็นหัวข้อใหญ่อันสุดท้ายแล้วอะ มันเป็น 4.3 สุดท้ายแล้วทุกคน เราต้องสู้ๆนะคะ หรือไม่ก็อาจจะแบบไปนอนแล้วตี 4ค่อยมาปั่นต่อ ไม่ไหวแล้วอะ มันเหนื่อยอะทำมาตั้งแต่ตี 1อะ เราจะใส่เสื้อ อุ๊ย ไฟดับ Oh my god ทุกคนค่ะ มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ Accident ก็คือ เราทำจนถึงแบบ นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วอะแต่มันไม่ไหวแล้วอะมันง่วงอะมันต้องแบบคือมันไม่จำเป็นต้องนอนก็ได้เข้าใจปะแต่ว่าถ้านั่งตรงเนี้ยมันจะทำไม่ไหวแล้วอะ มันต้องไปนอนแล้วอะมันต้องไปนอนแบบนอนอะนอนแบบเอาตัวลงไปนอนตรงนั้นแต่ว่าไม่ต้องหลับก็ได้ไงเข้าใจว่าคือมันไม่ไหวแล้วบอกเลยไม่ค่อยไม่ชอบนั่งนานๆอะก็เดี๋ยวคงจะแอบปั่นพรุ่งนี้ตอนเย็นๆบ้างอะไรบ้างก่อนนอนกลับมาว่ามันเหลือนิดเดียวหรือไม่ก็ปั่นคืนพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา8โมงค่ะแบบเพิ่ง8โมง8โมงนิดๆแล้วว่าเดี๋ยวเริ่มเนี่ยจะ ออกไป ข้างนอกนะคะ ไปบ้านเพื่อนเอง เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีคอนเสิร์ตฟรีของ SM นะคะ เราก็จะไปหวีดกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่า เราเพิ่งตื่น มีตอน 11โมงตอนนี้8โมง เพราะว่าเราเปิดนาฬิกาปลุกไว้9โมงอะไรเงี้ย ค่อยลุกขยับเขยื้อนไม่ไหวละง่วงมาก ง่วงมาก เที่ยงคืนของวันที่2แล้ว เอ้ยไม่ใช่ เที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็คือขึ้นวันที่2ของปีใหม่แล้ว ซึ่งที่ถ่ายตอนนี้ก็เพราะว่าเรากลับมาจากภารกิจอันใหญ่หลวงแล้วเราหลับค่ะ หลับหลับจริงๆเลยเพราะว่าง่วงมากแล้วก็เพิ่งตื่นนะคะ เราก็เลยกิน นี่ It's a mara เป็นการกินข้าวตอนเที่ยงคืนคนเดียว สุดเก๋เลย แล้วคือเลิฟอะสั่งชั้นแบบเนี้ยมา แล้วเลิฟคิดว่าจะแกะให้ทุกคนดูแต่เลิฟลืมนะคะแล้วก็เลยจะมาถ่ายตอนติดสติกเกอร์เพราะว่าเนี่ยมันเป็นที่เก็บของจะเห็นว่าแล้วมันก็จะมีของอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยสั่งชั้นมาแล้วก็อยากจัดห้องให้มันดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะคิดว่าในภายภาคหน้าเนี่ยถ้ามีตังค์จะทำตรงนี้ให้มันสวยไปเลยนะคะ ก็เลยเริ่มกันที่อันนี้ก่อนอันนี้กดสั่งด้วยความไม่ตั้งใจแล้วก็ได้มาแล้ว นี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหแปะไปแล้วด้วย อุ้ยแปะตรงอยู่แม่อ๋อแปะไม่ตรงไม่ตรง
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ vlog นี้เป็น vlog ที่ ไม่ติดกันเลยค่ะ มันเรื่อยเปื่อยมากๆ <laughs> ก็ถือว่าเป็นแบบว่า pre แบบว่า pre ปีนี้ละกันเนาะ pre กันกลับมาทำคลิป เพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยจะมีการเริ่มเรียนออนไลน์ แล้วเดี๋ยวจะทำ What in my phone ด้วยอะไรต่างๆ ก็จะเยอะมาก ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ จะกลับมาทำแบบจริงจังแล้วนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็บอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปนาน ขอให้ทุกคนยังจำกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอโชว์ มุมนี้ดีมาก แล้วเดี๋ยวพอมีมุมนี้ใช่ป่ะ มันจะลามมาตรงนี้เว้ย แล้วมันก็จะลามลามลามเดี๋ยวจะปิ้นรูปตรงนี้แปะ ไปแล้ว บ๊ายบาย